ระวังรถนะลูก
แม่หนูอยากจับอ่ะ
จับดูดิ
จับไม่กัด พ่อจับไม่กัดเลย เฮ้ย
จับได้น่ารักไหม
รัก นี่ รักมาเลย
โอเค เดี๋ยวเป็นเนื้อพ่อถ่ายรูปให้นะ
ตัวขอจับได้อ่ะ ไม่เคย
ไม่กลัวไหม
ไม่กลัว
ถามน้องอินอะไรน้อง นะหันมาหาพ่อดิ หันมายิ้มหวานกันลูก
หนูขอจับตัวใหญ่ได้ไหม
ได้ จับได้จับได้เลย ตอนนี้เราก็อยู่ลพบุรีนะครับผม พาน้องมีนามาให้อาหารแกะ บรรยากาศดีเลยครับช่วงประมาณ ห้าโมงเย็นถึงหกโมง
ไม่อาบน้ำเปล่า
นี่
ไม่หาผ้า
มาหาพ่อเหรอ
เพราะมันมีมืออือด้วย
หรอหนูไปจับไม่ได้ลูก มีนาเอานมมาให้น้องไหม
เอา เอาเดี๋ยวมาให้น้อง
เดี๋ยวก่อนสิรอพ่อก่อนสิลูก เอามาเอาขวดหนึ่ง
เดี๋ยวเอาของ
เอามาเอามาเอาขวดหนึ่ง นะ รักน้องไหม
รัก
อ่าเอาให้น้องเอาขวดหนึ่ง ขวดหนึ่งตังทอนด้วยนะ
มาไหม
เอา
เอาน้องจะเอายังไงเรา
ไม่ได้อะลูก
เออน้องกินไม่ได้
มาอีกแล้วนี่ไอ้แขก ปิวแล้วลูก เดี๋ยวลูกเดี๋ยว เดี๋ยวลูกเดี๋ยวค่อยเอานม
เดี๋ยวรอก่อนรอตังทอนก่อนครับ
เดี๋ยวแพ้แย่งลูก
เนี่ยเนี่ยเอาเอามาให้ตัวเล็กอ่ะมาให้ตัวเล็กมัน
เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ
หนูทำทำไม หนูทำคนเดียว
มา
อันนี้ให้น้องเนี่ยให้น้องที่นอนอยู่เนี้ย
ไม่ใช่
เนี่ยให้น้องที่นอนอยู่เนี้ยเออ
ตัวนี้ไม่กิน
<laughs> เอาเนี่ยให้น้องที่นอนอย่างเนี้ย นั่นแหละให้ให้ไปเลยให้ไปเลยให้ไปเลย
เดี๋ยวลุกก่อนลุกก่อนลุกลุก นม ไม่รู้ไม่รับกัน เนี่ย ยื่น
นั่นแหละยื่นไปเลยยื่นไปเลยน้องมองไม่เห็น
เอาของอ่ะ
ไม่เป็นไรให้ตัวใหญ่ไปเลย
เอา ไป ไม่เอา
<laughs>
ไป
เอาเอาเนี่ยให้ตัวนี้ลูก
เออให้ตัวนั้นก็ได้
นี่แหละให้ไป
เอาก็ได้กันไหม
นั่นนั่น
<laughs> ไม่เป็นไร
เอาออกก่อนเอาเอา
เอา
เอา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 ป้อนเลยลูก
เอาอยากป้อนก็ป้อนไปเลย
ป้อนเลยเดี๋ยวตัวนอกกับลูกใครเลย
ป้อนไปดิ เอา